สวัสดีครับวันนี้เราพบกันในรายการ Cake Reviewtoy ครับวันนี้ผมจะมา Review นี่ หุ่นนี้เออ นี่ครับชื่อดูชื่อนี่ของพี่จีนเขาชื่อนี่ Super Energy Rider นี่ผมได้มาได้มาในราคาเออ ร้อยสามเก้าฮะนี่ Snow Wolf Super High Turn อือหือจริงก็คือซาซอสนี่ครับ เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งแกะก่อนนะครับ อ่าฮะแล้วตอนนี้เราก็แกะมาเรียบร้อยครับนี่ นี่เกาะ นี่ก็เกาะนี่ดาบ นี่มีสองแบบ ฮะแบบนี้ตามภาพเลยครับ ประมาณนี้ นี่ครับนี่ อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นดูครับนี่ผมจะลองประกอบให้ดู ครับผมจะเล่นดูครับนี่ อย่างแรกนี่ เกาะหลังฮะเสียบตรงนี้เลย ข้างหลัง มันจะมีแบบว่าช่องเออ รูเนี่ยให้มาตรงนี้เนี่ยฮะ มีสองข้างหลังก็ด้วยนะฮะเนี่ยมาตรงนี้นี่ฮะเนี่ย แล้วก็เราก็ต้องเสียบไปเกาะที่ลงไป เสียบให้ตรงรูมันเลยอย่างนี้ นี่ แล้วนี่ก็เกาะหน้า เกาะหน้าครับนี่ นี่ตรงรูเหมือนกันนี่เสียบเลย ชึบนี่ ปึ๊บนี่แต่ว่าตรงล็อกไอ้ตรงนี้ มันยังไม่ติดกันก็ไม่รู้เพราะอะไรเนี่ยมันติดกันไม่ได้เนี่ย แล้วก็ตรงนี้ ส่วนแขน เสียบเข้าไปเลย นี่ นี่ครับนี่เสียบไปอย่างนี้เลยนี่นี่ โอเคเลย แต่ว่าตรงแขนมีข้อเสียคือ มันเป็นรูเสียบอย่างเงี้ย พอเสียบแล้วมันจะหลวมมันจะหลุดได้ง่ายมาก เออ อย่างนี้นี่ ซาซอส มาร์ทฟอร์เนี่ย มันหลุดง่ายมากผมเลยแบบว่า สุดๆเลย มันชอบหลุดขยับไม่ได้เลย นี่นะใครต้องเอาขั้นกลางเอาตาช้างแปะ นี่ ต้องจับไปแน่นๆก่อนเลย ชุบนี่ นี่ก็ดาบนี่ ไอ้มือมือ มือซ้ายเนาะนี่ใส่ไป ที่ผิดดาบผิดดาบนี่ไอ้เนี่ยถูกแหละ พอถอดแขนออกตัวใส่ดาบมันจะง่ายกว่าแยะ มา ที่มือก็จะเป็นรูเสียบแบบว่าเออ ใส่ดาบมันจะมองเห็นขอโทษด้วย นี่คลิปแรกนะเนี่ย ตื้นตันคลิปแรก มีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยครับ นี่ได้ดาบนี้แล้วก็ต่อใหม่ นี่ แบบว่าสมบูรณ์นี่ นี่ ก็นี่ถ้าแคทออฟนี่ ดาบก็ดึงไม่ได้ เอาเข้าไปด้วยกันนี่คือโซ่เรื่อยๆเกาะหลุดกระจุยกระจายปุ๊บปั๊บนี่ เล่นแค่นี้ของเล่นของพี่จีนก็มีอะไรมาก อือหือก็สามารถยืนเก๊กท่องเก๊กท่าได้ง่ายๆอย่างนี้ โอ้โห เหมาะสำหรับคนที่ตังก็จะมีหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะนี่ ผมได้มาราคาร้อยสามเก้าก็เล่นได้แก้สิ่งไม่ได้บ้าง ตามในตามรูปมันก็มีอีกหลายตัวพวกเขาตกเขาตกขาถงขาแท็กเดบีก็มีแต่หาหาไม่เจอแต่ซาซอสเลยเอานี่มาแทน เดี๋ยวถ้ามีตัวอะไรใหม่ๆหรือมีของเล่นอะไรจะมา Review ไว้นะครับผมครับ บ๊ายบาย